สวัสดีครับ พบกับรายการ UNT บอกต่อ ผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับ คลิปนี้มาดูเงียบๆหน่อยเนาะ background ด้านหลังนะผมนั่งอยู่ในห้องพักลูกค้าที่อีซูซุเอื้องคนไต พุทธมณฑลสาขาสายสี่ด้วยเรื่องของมีคำถามจากในในอินเทอร์เน็ต เราก็มารวมข้อมูลกันเนี่ยว่าเอ๊ะในทีมงานเราคุยกันนะครับว่าเอ๊ะบางทีอยากจะเอามาตอบแบบให้มันชัดเจนไปเลย ในส่วนของทางเทคนิคจริงๆเนี่ยนะครับมีบางอันที่เรารู้สึกว่าน่าเป็นห่วงนะครับกับการที่เราจะทำอะไรเกี่ยวกับรถยนต์ของเรานะครับก็ทีละคำถามแล้วกันเนาะ อันแรกเลย ถ้าผมจะสั่งสีน้ำเงินในรุ่น Cab โฟร์ Z ตัวเตี้ยทำได้เปล่า มึนงงแป๊บหนึ่งนะครับโดยโดยหลักการเนี่ยครับในการเปลี่ยนสีรถยนต์เนี่ยนะครับ ในเชิงปฏิบัติก่อนเปลี่ยนได้ แต่ถ้าถามว่าทำจากโรงงานเลยเนี่ยทำได้ไหมต้องการเปลี่ยนสีสเปคจากเดิมไม่ได้ครับ ต้องบอกก่อนเขาเรียกว่าลายผลิตของรถรุ่นนั้นๆเนี่ยนะครับเขาอยู่ในสเปคที่กำหนดมาเท่านั้นนะครับเราไม่ใช่แบบรถที่ราคาสูงๆอย่างราคาแบบรถสิบกว่าล้านอย่างเงี้ยนั้นอันนั้นคือสามารถสั่งเป็นปีครับปีหนึ่งได้รถเนี้ยอันนั้นรถตามสเปคกำหนด แต่โดยปกติรถพวกนี้เนี่ยนะครับเขาจะเป็นกลุ่มของเขาต่างหากอย่างในรุ่นที่ลูกค้าถามนะ Cab โฟร์ Cab โฟร์ Z เนี่ยจะมีอยู่สองสีที่เรามีอยู่แล้วในมาตรฐานก็คือสีขาวกับสีบรอนซ์เงินนะครับแต่ถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนสีทำยังไงเปลี่ยนได้ครับโดยปกติก็คือลูกค้าไปทำสีเป็นภาษาวัยรุ่นเนาะเขาเรียกกลับสีใช่ไหม กลับสีเลยแล้วก็ไปแจ้งเปลี่ยนสีรู้สึกค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณไม่เกินสองร้อยบาทเพียงแต่เราเอาเล่มไปนะครับแล้วก็จะเอารถไปตรวจสภาพครับดูว่าเลขเครื่องเลขคัสซีเนี่ยตรงไหมแค่นั้นเองครับแล้วก็เปลี่ยนในในเล่มได้เลย สามารถเปลี่ยนได้เลยครับนั้นเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าสั่งมาโดยเอาจากล็อตเนี่ยไม่ได้ แต่ถ้าซื้อปริมาณที่เยอะๆเลย อย่างเช่นร้อย สองร้อยคัน อันนี้ก็ต้องเป็นเคสๆไปนะครับอาจจะเปลี่ยนได้ไหมก็ต้องมาคุยกันคำถามที่สองนะครับในส่วนของล้อโอ้อันนี้เป็นคำถามคาใจหลายๆท่านมากนะครับถามว่าล้อขอบสิบหกทำไมยางอะไหล่เป็นสิบห้าครับโอ้โหหลายประเด็นเลยนะครับคืออย่างนี้ในส่วนของ Isuzu เนี่ยนะครับ Isuzu ของเราเนี่ยในรุ่นในรุ่นที่เป็นปิคอัพก่อนในรุ่นปิคอัพเนี่ยนะครับเราจะมีด้วยกันอยู่สองไซส์คือรุ่นยกสูงก็คือตัว Highlander กับรุ่น Standard อ่าอย่างนี้ก็คือตัวเตี้ยนะครับเอางี้ในตัวยกสูงเนี่ยของเราเนี่ยนะครับจะมีอยู่สองไซส์เหมือนกันก็คือแม็กขนาดสิบแปดถ้าล้อที่เป็นสิบแปดของ Isuzu นะครับยางอะไหล่ก็จะเป็นสิบแปดเลยมาตรฐานไปเลยจบนะครับแต่ถ้าในรุ่นที่ยกสูงนะที่เป็นขนาดล้อแม็กสิบหกนะครับอันนี้ยางอะไหล่ก็จะเป็นสิบหกเคลียร์นะครับอ่าล้อแม็กสิบหกยางอะไหล่สิบหกอ่าถัดมาครับในรุ่น standard ก็คือหรือตัวเตี้ยนะครับในตัว standard เนี่ยจะมีอยู่สองตัวเหมือนกันก็คือหนึ่งเลยคือยางกระทะเลยนะครับอันนี้เป็นกระทะคือลูกค้าชอบซื้อไปแล้วก็ไปเปลี่ยนแม็กเองกระทะเนี่ยอันนี้จะเป็นขนาดสิบห้านะครับคือกระทะสิบห้าหมดเลยนะครับตั้งห้าวงแล้วก็อีกไซส์หนึ่งก็คือตัวเนี้ยที่เป็นคำถามแน่นอนผมผมมั่นใจว่าเป็นตัวนี้แน่นอนคือแม็กเป็นขนาดสิบหกนะครับแต่กระทะเป็นขนาดสิบห้านะครับนั่นแปลว่าตัวตัวไซส์เนี้ยนะครับจะแปลกกว่าเขาเพื่อนก็คือตัวยางอะไหล่นะครับหมายความว่ายางหน้ายางเนี่ยนะครับเขาจะให้สเปคมาใกล้เคียงกันนั่นหมายถึงว่าถ้าเป็นล้อแม็ก สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก แต่ยางอะไหล่ที่ลูกค้าได้เนี่ยจะเป็นขนาด สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า มันมีส่วนต่างกันอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับนิ้วหนึ่งก็คือเวลาที่เขาเขาเขาวัดความสูงของยางครับเวลายางที่ประกอบทั้งเส้นนะครับถามว่ามีผลไหมมีผลนิดหน่อยนิดหน่อยแค่ประมาณแค่แค่ดอกยางแค่นั้นเองครับแปลว่าให้ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนไปได้ชั่วคราวแค่นั้นเองนะครับเพื่อไปทำการปะหรือว่าเปลี่ยนกลับสเปคเดิมครับวิ่งได้ครับวิ่งได้แต่ไม่ใช่แนะนำให้วิ่งถาวรนะนะครับอันนี้ต้องต้องเคลียร์ให้ลูกค้าก่อนนะครับขนาดแม็กจะไม่เท่ากัน นะครับเฉพาะรุ่นเดียวนะสเปคเดียวคำถามถัดมาคำถามถัดมายาง ถ้าตัวเตี้ยใส่สอง สี่ ห้า เจ็ดสิบ สิบหกนะขอบเท่าเดิมเนี่ย แค่ยางหน้ากว้างเท่านั้นจะมีผลเสียไหมครับนะ หมายความว่าถ้าลูกค้าเนี่ยไปใส่รถตัวเตี้ยก่อนสเปคของตัวเตี้ย standard ของเราเนี่ยมันอยู่ที่ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ดสิบ อย่างนี้กันจะสิบห้าหรือสิบหกก็แล้วแต่นะสอง หนึ่ง ห้า เจ็ดสิบแต่ถ้าลูกค้าอยากใส่เป็นสอง สี่ ห้าแปลว่าหน้าเนี่ยจะกว้างขึ้นนั่นเองมีผลอะไรไหมมีผลแน่นอนครับอันดับแรกหนึ่งเลยพวงมาลัยจะหนัก โดยหลักการเลยนะแต่หนักไม่มากแต่ว่ารู้สึกว่าหนักหนักแบบขืนขืนขืนหน่อยอะนะครับกับสองมันเลื้อยนะหน้ายางเนี่ยมันสัมผัสกับถนนมากขึ้นแต่ผมเข้าใจในเกรดนี้คือลูกค้าส่วนมากจะเอาไปแต่งเพราะว่ามันใส่หน้ายางที่เต็มขึ้นมันจะสวยมันจะเต็มซุ้มล้อนะครับใส่ได้เปลี่ยนได้แต่ว่าหลักการในการเปลี่ยนครับไม่ควรจะใหญ่จน ไม่ไม่ควรเกินประมาณครึ่งนิ้วจากมาตรฐานนะอย่างเช่นล้อเราขนาดเจ็ดนิ้วหรือ หกจุดห้า นิ้วก็แล้วแต่เนี่ยไม่ควรจะเกินสเปคนั้นมากเกินไปนักมันจะล้นขอบยางจะตกขอบเวลาที่วิ่งแล้วเกิดกระแทกแรงเนี่ยมันปิ้นออกขอบได้นะครับอันนี้อันตรายเป็นห่วงเพราะฉะนั้นอย่าเกินสเปคปรึกษาตามร้านยางได้นะมันมีดอกหลายแบบนะครับแต่ถ้าจะเปลี่ยนจริงๆอันดับแรกต้องทำการถ่วงล้อใหม่สองครับต้องทำการตั้งศูนย์ใหม่ปรับใหม่หมดเลยนะครับแน่นอนว่าถ้าคนใส่ยางขนาดนี้ส่วนสูงรถคุณต้องทำการโหลดลงมาแน่นอนอันนี้คำถามนี้เคลียร์นะครับถัดมาเลือกฟิล์มแบบไหนดี บอกยี่ห้อเลยเนาะลูกค้าถามว่าระหว่างลามิน่ากับไฮคู ผมว่า คือสเปค standard ของของฟิล์มเนี่ยมันมีด้วยกันหลายระดับนะหลายเกรดมากเลยนะครับมันมีฟิล์มชนิดมืดฟิล์มชนิดใสฟิล์มชนิดประหลอดนะครับตอนนี้เนี่ยคือจุดประสงค์การติดฟิล์มก่อน หลายๆท่านมีสองแบบคือหนึ่งติดเพื่อความสวยงามสองติดเพื่อกันความร้อนจริงๆอันนี้สำคัญถ้าจะติดเรื่องกันความร้อนเนี่ยนะครับมันจะมีด้วยกันหลายรุ่นถามว่าที่ถามมาสองยี่ห้อนี้อันไหนดีกว่ากันผมตอบไม่ได้หรอกครับถ้าถามผมผมว่ามันใกล้เคียงกันแหละเพียงแต่รุ่นที่เราเลือกเนี่ยตรงกับที่เราต้องการไหมเรื่องฟิล์มเนี่ยผมอยากให้ปรึกษากับทางร้านดูนะครับร้านฟิล์มชั้นนำเนี่ยเขาจะมีเป็นเป็นเป็นตารางเลยนะครับเนื้อฟิล์มแบบนี้ป้องกัน ยู วี เท่าไหร่มีด้วยนะครับมีหลายแบบสมัยนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าฟิล์มบางแล้วจะป้องกัน ยู วี ไม่ได้โอ้โหเยอะมากครับมีเซรามิกตอนนี้ที่กำลังฮิตมีเซรามิกมีฟิล์มมืดฟิล์มดำโอ้โหเยอะครับอันนี้หลายหลายเกรดมากนะ สอบถามครับอันนี้มาทื่อๆเลยครับการดัดแหนบดัดแหนบเนี่ยในในสมัยก่อนนะครับหรือว่าวัยรุ่นทุกวันนี้ก็ยังมีทำนะคือเรียกว่าต้องการลดความสูงของรถเนี่ยให้แบบต่ำมากเลยนะครับเรียกอันดับแรกก่อนการโหลดเนี่ยมีด้วยกันหลายหลายชนิดนะครับหนึ่งใส่กล่องโหลดธรรมดาครับส่วนด้านหน้าเนี่ยมันเป็นสปริงอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนตัวตัวแกนโช้คแค่นั้นเองแต่ด้านหลังเนี่ยมันจะมีด้วยกันหลายแบบคือหนึ่งครับใส่กล่องโหลดเข้าไปกล่องก็จะมีตั้งแต่หนึ่งนิ้วครึ่งสองนิ้วสองนิ้วครึ่งสามนิ้วสี่นิ้วอันนี้ใส่กล่องทีนี้พอใส่กล่องสี่นิ้วเนี่ยมันทำให้ตัวตัวตัวแหนบเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามัน ขูดพื้นเยอะนะครับมันดูแล้วไม่สวย ลูกค้าอยากได้ต่ำกว่านั้นอีกทำไงครับ ก็ใช้วิธีคือดัดแหนบเลย ก่อนที่เขาจะดัดแหนบเขาจะใช้วิธีคือดึงแผ่นแหนบออกก่อน ในแหนบมันจะมีด้วยกันหลายตับถูกไหมครับ ในหนึ่งตับมันจะมีด้วยกันหลายแผ่นประมาณ สี่ ห้า หก แผ่นก็แล้วแต่รุ่น ส่วนมากเขาจะดึงแผ่นตรงออกเลย คือให้ส่วนสูงของตัวแหนบเนี่ยลดลง รถมันก็จะลดขนาดเตี้ยลงมาอีก นี่ก็คือรถแบบ step ที่หนึ่ง อันนี้ก็รถก็จะย้วยนะ ต้องบอกก่อนมันก็จะนิ่ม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 หน่อยละ เราก็ต้องไปเสริมที่โช้คแทน แต่ถ้ากรณีดัดแหนบครับ คือวิธีการแหนบหนึ่งตับนะครับ คุณต้องเอาแผ่นตรงออกก่อนเลย แล้วคุณเอาแผ่นแหนบที่มีอยู่เนี่ยเอาออกอีก ออกอีกให้เหลือน้อยที่สุด ไม่พอครับ คุณต้องทำการดัดจากโค้งนี้ ให้กลายเป็นโค้งกลับมาหรือว่าเอาให้เป็นตรงเลย เพื่อให้รถเนี่ย เตี้ยลงไปสุดๆเลยนะครับ แบบนี้วิธีการดัดเขาทำอย่างไร เขาใช้ไฟเป่านะ ต้องบอกก่อนครับ เขาใช้ไฟเป่าเพื่อให้ค่า K ของตัวแผ่นแหนบเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งไปเพี้ยนลงนะครับ มีผลแน่นอนเรื่องของสมรรถนะของระบบการรองรับเปลี่ยนไปแน่นอนครับ โดยสิ้นเชิงเลยนะครับ บางคนดัดไม่พอต้องเป่าแชสซีครับ เพราะว่ารถเราเตี้ยลงมาเยอะ ต้องเป่าเป่าตัว body แชสซีอ่ะเพื่อให้หลบแชสซีหนีไปเลยนะครับ อันนี้อันตรายนะ จริงๆเวลาเราใช้งานเนี่ยอาจจะเกิดผลเรื่องความปลอดภัยได้ ต้องบอกก่อนคือจะกลับสภาพเดิมได้คือต้องเปลี่ยนแหนบยกต่ำเลย นะครับ โอเคคำถามนี้ ถัดมาการดูแล EGR ใช้งานไปสัก สองถึงสาม ปีต้องดูแลอย่างไร ระบบ EGR นี่คือระบบ exhaust gas นะครับ ก็คือระบบเอาแก๊สไอเสียกลับมาใช้ใช้ใหม่นะครับ เพื่อลดมลพิษ รถทุกยี่ห้อตอนนี้ถูกกฎหมายบังคับให้ต้องมีระบบ EGR อยู่แล้ว คืออย่างนี้ครับ ตัว EGR เนี่ยจริงๆถามดูแลอะไรไหมใน Isuzu นะ ไม่ต้องเลย ถ้ามันผิดปกติจะมีไฟรูปเครื่องยนต์ติดโชว์ขึ้นมาที่หน้าจอเลยครับ มีปึ้งขึ้นมาเลยนะครับ แปลว่ารถเราเนี่ยมีอาการผิดปกติ เราต้องทำการเข้าศูนย์นะครับ ศูนย์ก็จะใช้ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยทำการเช็คดูครับว่ารถเราผิดปกติอะไร ถ้ามันขึ้นมาว่าเป็น EGR นะ โอเค EGR ก็จะมีวิธีการครับ คือต้องทำการเปลี่ยนทั้งตัวเลยกับทำความสะอาดไส้ในเขาเฉยๆนะครับ แต่ทำความสะอาดได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใช้งานไปนานๆคุณต้องทำการเช็คระยะตามระยะที่กำหนด ก่อนอันดับแรกนะครับ ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันตามระยะก่อน ถ้าชอบเลทอย่างเงี้ยจะทำให้เขม่าวควันเกิดขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นเขม่าวควันเกิดขึ้นเยอะ มันก็จะกลับมาทำให้ EGR อุดติด หรือว่ามันตันได้นะครับสองครับ พวกกรองอากาศเป่าถี่ไหม เป่าบ่อยไหมนะครับ มันขึ้นอยู่กับการเผาไหม้ สามครับ ปัจจัยสุดท้ายคือเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราเติมในในในรถยนต์เรานะครับ ว่าเราใช้น้ำมันแบบไหน ลูกค้าบางคนไปใช้น้ำมันปั๊มหลอดเนี้ยซึ่งไม่ได้มาตรฐานเลยนะ น้ำมันพวกนี้เนี่ยไม่ผ่านมาตรฐานไม่ว่าจะทำให้เขม่าวควันเยอะ ก็ทำให้ EGR ติดอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยู่อยู่ที่เราดูแลรักษาด้วยนะ อาจจะใช้งานไปนานๆนะอาจจะแนะนำให้เติมหัวเชื้อแล้วกัน หัวเชื้อในถังเชื้อเพลิงนะครับทำให้ล้างได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ทางที่ดีคือถ้าเราต้องการตรวจสอบจริงๆ มาที่ศูนย์บริการครับ แล้วบอกเขาว่าขออนุญาตตรวจเช็คตัว EGR อย่างเดียวโดยเฉพาะ เราก็จะใช้คอมพิวเตอร์ตรวจเช็คได้ว่ามันเสียหายหรือเปล่านะครับ นี่ของ EGR เอาถัดมา ต่อมือถือออกหน้าจอถ้าดูจอหลัง ทำได้ไหมต้องบอกอย่างนี้ครับในรุ่นใหม่ๆนะครับของ Isuzu ของเราเนี่ยนะครับจะเป็นระบบการ Mirroring Mirroring ภาพเข้าไปก็คือการโยนภาพและเรียกภาษาหรือโยนภาพคือทุกยี่ห้อทำได้หมดแล้วระบบนี้จริงๆมันถูกใช้ในจอทีวีบ้านนะนะครับการโยนภาพอย่างคนเล่นมือถือเล่นเกมเนี้ยแล้วต้องการโยนภาพขึ้นไปทีวีอันนี้ทำได้เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีนี้ถูกนำมาใช้ในรถยนต์ทุกยี่ห้อทำได้เหมือนกันหมดทีนี้ในการโยนภาพเนี่ยมันเป็นการโยนภาพขึ้นไปเลยสะท้อนหน้าจอเรียกภาษาคือสะท้อนหน้าจอคุณสามารถเล่นไลน์ผ่านหน้าจอให้เห็นก็ได้เล่นเกมผ่านหน้าจอก็ได้หรือว่าฟังเพลง YouTube ไปอยู่ตรงนู้นก็ได้นะครับทีนี้ถามว่าออกจอหลังได้ไหมคำถามนี้มาจาก มิว เอ็กซ์ แน่นอนนะเอาภาพออกได้ไหมตอบได้เลยครับว่าไม่ได้นะเพราะว่าเป็นการโยนภาพขึ้นไปที่จอหน้าเฉยๆนะครับมันไม่สามารถสะท้อนกลับไปหลังได้นะครับการที่เอาภาพออกจอหลังได้จะมีด้วยกันก็คือแผ่น ดี วี ดี ดูจากแผ่น ดี วี ดี นะครับเป็นเป็นเป็นหนังหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณดูจอหน้าปุ๊บอันนี้มีสาย เอ วี ออกออกไปทางด้านหลังแน่นอนสัญญาณมีนะครับหรือดูไฟล์จากตัว thumb drive นะครับตัว thumb drive ของเราเนี่ยนะครับโดยการแปลงไฟล์นะครับก็จะไปสู่คำถามถัดไปเลยนะครับผมตอบร่วมกันเลยนะคำถามถัดไปถามว่าแปลงไฟล์หนังนะครับ ใช้เปิดในวิทยุได้ไหมนี่ครับถ้าเป็นในรุ่นของ Isuzu ของเรารุ่นใหม่ๆนะครับในวิทยุ Isuzu ของเราเนี่ยจะเป็นยี่ห้อ Panasonic นะครับต้องบอกเลยว่าเป็น Pana ทีนี้จะแปลงไฟล์ได้ไหมแปลงได้ครับลูกค้าต้องไปแปลงไฟล์ไฟล์นั้นก่อนนะครับถ้าลูกค้าโหลดออกมาจากจากในคอมเนี่ยจะเป็นไฟล์เอ่อ เอ็ม พี สี่ ธรรมดาถูกไหมครับลูกค้าต้องเอาไปแปลงไฟล์ให้เป็น เอ็ม พี จี ครับ เอ็ม พี อี จี อะนะครับ เอ็ม พี จี พอแปลงเสร็จปุ๊บเนี่ยสามารถเสียบได้เสียบได้แต่ขนาดภาพอาจจะไม่ไม่เต็มสัดส่วนหน้าจอนะครับอาจจะลดหายไปนิดหน่อยไม่มากเท่าไหร่นะครับอันนี้อาจจะดูภาพจอหลังได้เลยนะครับแต่ว่า เหมือนกันครับถ้าจะดูภาพจอหลังสิ่งที่ลูกค้าทำคือต้องเอาเบรกมือขึ้นก่อนเพราะมันเป็นเรื่องความปลอดภัยในการขับขี่ไม่เหมาะที่จะให้คนขับมาดูหนังด้วยนะแต่จอหลังดูได้ปกตินะครับหลักๆก็คือดูจากแผ่น ซี ดี แล้วก็ดูจากตัว thumb drive โดยแปลงไฟล์เป็น เอ็ม พี จี ก่อนนะครับอันนี้สามารถดูได้แล้วนะครับ โอเคนี่คือนี่คือทางทีมงานนะครับรวบรวมสรุปเกี่ยวกับคำถามของที่ใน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 เว็บนะครับที่ส่งมาให้เรานะครับก็ก็ยินดีนะครับยินดีอันไหนที่เราตอบได้เราก็จะตอบเราเคลียร์ตรงนี้เลยนะครับครับช่องทางติดต่อครับนี่นี่นี่เอาเลยครับเอาเลือกเอาเลยตรงไหนนะครับมีหลายช่องทางด้วยกันนะครับก็ โอเคครับเทปนี้น่าจะเคลียร์หลายๆอย่างนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามอีซูซุเอื้อคนไต่ครับความวางใจที่ต้องบอกต่อแล้วพบกันครับ